ทำไมต้นไม้มันโดนอะไรแทะอะไรกิน เดี๋ยวหาต้นตอก่อนแป๊บหนึ่ง เจอแล้ว มานี่เลย นี่ กินซะเหี้ยนซะเตียนเลยนะแก ไปทิ้งไหนดีเนี่ย หนอนผีเสื้อนะเนี่ย มายังไงแก สารภาพมา ทำหน้าหงอย มากินต้นไม้ฉันทำไม ต้องทำหน้าหงอย ต้องทำคอตก จะไปปล่อยที่ไหนดี กินซะเหี้ยนซะเตียนเลยนะแก ต้นไม้กำลังงาม ไหนมีเพื่อนไหมแก เดี๋ยวจะเอามันไปปล่อยที่อื่นละ ไม่ไหว ไม่ไหว ต้นไม้เหี้ยนหมดเลย หน้าหงอยคอตกเลยนะแก มาอยู่ต้นพุดแล้วกัน จับเอา เออ อยู่นี่แหละ